สวัสดีครับ ชื่อเม่นมิติครับ วันนี้มาเอ่อดูแลตัวเองที่ Kmed ครับ รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นมากเลยครับ ตอนนี้ก็ รอยแดงรอยดำที่อยู่ที่หน้าครับ รู้สึกว่าดีขึ้นมาก แล้วก็มีผดนิดนึงอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า หายแล้ว <laughs> ไม่ไม่เจ็บเลยครับ อ๋อเม่นเคยยิงหนวดมาแล้วไม่ว่าอันเนี้ยเบากว่ายิงหนวดเยอะเลยครับ ดูดีได้ที่ Kmed Clinic ครับ